สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม HaNa Kung นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาหาจุดเกิดสีฮาคินะครับ คลิปแนวนี้ก็อาจจะมีคนอื่นหรือหลาย ๆ ช่องทำไปแล้วนะครับ แต่คลิปแต่ช่องของผมเป็นช่องที่เพิ่งเปิดใหม่ผมก็จะมาทำคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ สำหรับจุดเกิดแรกที่ผมจะพาไปนะครับก็จะเป็นเกาะเป็นเกาะกินบิดนะครับ เกาะกินบิดก็จะเกิดอยู่ตรงท่าเรือครับ เอ่ออันอันนี้จะเป็นจุดเกิดแรกนะครับ มันจะยืนอยู่แถวๆนี้ครับ เอ่อสำหรับจุดเกิดที่สองก็จะเกิดอยู่ตรงเกาะหิมะครับเป็นเกาะหิมะเล็กครับ ก็มันจะเกิดอยู่ตรงท่าเรืออีกแล้วเหมือนเกาะกินบิดเลยแต่ เกาะนี้จะจะหาง่ายหน่อยแต่มันจะไกลออกจากเกาะกินบิดนิดหน่อยครับ ได้รับสำหรับเกาะนะสำหรับเกาะหิมะเล็กก็จะเกิดประมาณแถวๆนี้เลยครับ เออเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะที่สามต่อเลยครับเกาะที่สามก็จะเกิดเป็นเกาะเอ่อเกาะของคุซันนะครับหรือเกาะน้ำแข็งนั่นเอง ทางเกาะน้ำแข็งนี่ก็จะอยู่ทางด้านหลังของเกาะหิมะเล็กนะครับ อ่านี่ครับกำลังกำลังเกิดพอดีเลยครับทางเกาะของเกาะน้ำแข็งใหญ่ก็จะเกิดตรงนี้แล้วครับนี่ครับเอ่อเอ่ออันนี้เป็นสีอะไรเอ่ย สีเหลืองก็ทางเกาะของเกาะน้ำแข็งใหญ่หรือเกาะฮุซันก็จะเกิดตรงนี้แล้วครับเป็นจุดที่สามครับแล้วก็จุดที่สี่จะเป็น ทางด้านของเกาะใหม่ครับหรือเกาะไคโดนั่นเอง
HaNa Kung
โอเคครับ
สำหรับทางด้านของเกาะไคโดก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่สามของเราแล้วเอ้ยเป็นจุด ที่สี่ใช่เป็นเป็นจุดที่สี่ของเรานะครับแล้ว จุดที่ห้าก็เป็นทางด้านของกรอบพังอาซานะครับ โอเค แล้ว แล้วทางด้านของกรอบพังอาซาก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะยืนอยู่บริเวณนี้เลย เป็นจุดที่ห้านะครับ แล้ว ก็จุดที่หกก็คือเกาะเรือนั่นเองครับ แล้วก็ทางด้านของเกาะเรือก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นใต้บันไดตรงนี้เลย เขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ จุดเกิดสีฮาคิทั้งหกจุดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมเจอสีถ้าผมเจอที่เกิดที่เกาะไหนบ้างผมจะขึ้น insert ภาพไปดูนะครับ